Get to the Cadorna something. Yeah. Yeah. Two.
โอ้ยซื้อตามร้านขายของจริงๆด้วย How much for this?
สองยูโร
Two euro, right?
อืม
ว้าวได้แล้วนี่กำลังจะไปเลโคโมค่ะเลยต้องไปลงอะไรนะคาโดนา
Yeah.
นี่
Thank you.
วิธีซื้อตั๋วที่นี่แปลกมากเลยอ่ะ ดูดิ ซื้อร้านขายของชำซะงั้น
ไม่ใช่นะ แต่ก่อนมันไม่ได้ซื้อรายการของชำนะ ฉันจำได้
<laughs> อันนี้เป็นบัตรหน้าตาแบบนี้เห็นปะคะ โอเค ไป เลโคโมอุ๊ย <laughs> เสร็จแล้ว พร้อมเดินทาง ลุย